ช่วงแนะให้ชมครับ เป็นอีกหนึ่งคู่มวยที่แฟนมวยนะครับอยากดูอยากชมแล้วก็โปรโมเตอร์ก็จัดมาให้แบบรวดเร็วเลยครับ ก็เป็นทางฝั่งของเป๊กปตท.ทองทวีครับวันนี้ได้โอกาสครับในการที่จะแจ้งเกิดได้หรือไม่นะครับหลังจากที่พ่าย นะครับตั้งแต่ไฟที่ชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับแล้วก็มาไฟล่าสุดก็มาแพ้น็อกอีกนะครับไฟนี้ครับได้โอกาสในการสกัดทางดังเพชรนพเดช นพเดชมวยไทย นะครับในศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับใน วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับก็คืออีกไม่กี่สัปดาห์นะนะครับก็คู่นี้ก็จะได้ชกกันนะครับถือว่าเป็นงานหนักของทั้งคู่นะครับทั้งเป๊กแล้วก็เพชรนพเดช เป๊กกระเป๋าลิงกี้นะครับหรือว่าเป๊กปตท.ทองทวีหลังจากที่ได้แชมป์หนึ่งร้อยสิบสองมาก็สดมาตลอดนะครับจนโปรโมเตอร์ครับให้โอกาสในการชิงแชมป์ว่างอ่านให้โอกาสในการชิงแชมป์กับสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องแต่ว่าเป๊กก็ไม่สามารถต้านทานความเก่งของสิงห์ดำเอาไว้ได้นะครับ พ่ายคะแนนสิงห์ดำมานะครับ ทำให้ต้องมาทำฟอร์มใหม่ ในไฟต์ถัดมาครับไฟต์ล่าสุดก็ มาแพ้น็อกอีกครับแพ้น็อกดาวินชีลักกี้บันเทิงเพียงแค่ยกที่สามโดนเตะขาแต่ว่าวันนั้นต้องบอกว่า เป๊กนี่เขาเล็กกว่านะครับทางด้านดาวินชีนี่มาน้ำหนักใหญ่กว่า ลดไม่ลงทำให้เป๊กนี่ต้องต้านความใหญ่ ไม่ไหวครับวันนั้น ก็ต้องมาสร้างฟอร์มสร้างสถิติใหม่นะครับไฟนี้ก็มีโอกาสแพ้น็อกอีกไฟหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจอของหนักของแรงอย่างเพชรนพเดชที่ฟอร์มหลังๆร้อนแรงเหลือเกิน เป๊กครับวันนี้เสียเปรียบรูปร่างนะครับยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรจาก ยโสธรกระดูกมวยดีกว่านะครับดังมาจาก มวยรอบปูนเสือ นะครับก็เป็นมวยเปิดเกมเป็นมวยที่มีข้อแขนแข็งมากนะครับก็คล้ายๆกับว่าพูดง่ายๆว่าเป็นมวยเข่านะครับข้อแขนเหนียวหนึบ เป็นมวยเข่าอาชีพนะครับเปิดเกมน็อกรัดมัดตี สามไฟหลังนี้ แพ้สองชนะหนึ่งนะครับก็มีชนะน็อกยกที่สิงห์นาราชันสอสมนึก มาแพ้สิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องแล้วก็แพ้น็อกยกที่สามนั้นดาวินชีลักกี้บันเทิง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นนพเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยถือว่าเป็นมวยที่แฟนมวยกำลังจับตามองนะครับถ้าผ่านไฟนี้ไปได้อาจจะไต่ระดับไต่เกรดไปทีละชั้นทีละชั้นนะครับวันนี้ก็ ถือว่าขึ้นชั้นอันใหญ่ขึ้นนะครับมาเจอกับทางฝั่งของเป๊กนี่ ไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับแต่ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าเพชรนพเดชนี่เป็นมวยที่สูงใหญ่สูงยาวน้ำหนักนี่มีโอกาสไปไกลถึงหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นนะครับแต่ว่าไฟนี้เนี่ยยังอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองอยู่เป็นมวยสูงยาวนะครับสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรจากสตึกบุรีรัมย์กระดูกมวยก็ประมาณห้าสิบครั้งนะครับกระดูกมวยเนี่ยเป็นรองแน่นอนนะครับเป็นมวยเข่าสูงยาวอาวุธนี่มีทั้งหมัดทั้งศอก ถือว่าสาดอาวุธใส่คู่ต่อสู้คู่ชกได้เยอะนะครับและเป็นมวยที่แฟนมวยกำลังรออยู่นะครับรอว่า จะไปได้ไกลแค่ไหน นะครับ ฟอร์มการชกของเจ้าตัวนี่ หลังๆนี่แทบไม่แพ้ใครเลยนะครับในสี่ไฟหลังก็ชนะน็อกยกที่สองด้านเพชรเมืองทองสพงษ์อมร ชนะคะแนนด้านยอดกันช้างนครศรีชนะคะแนนทางด้านเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ ล่าสุดนี่โชว์ฟอร์มอย่างสวยงามนะครับ ฟันศอกเสียบเข่าแล้วก็ฟันศอกน็อกเดชพานุสองพงษ์อมรชนิดที่ติดตามแฟนคลับแฟนมวยเลยวันนี้นะครับโปรโมเตอร์ก็เลยจัดมาเจอกับของแข็งๆของใหญ่ๆอย่างเป๊กหน่อยว่าจะต้านทานความเก่งของเป๊กหรือว่านะครับความแข็งแกร่งของความแข็งแรงของเป๊กไหวหรือไม่ครับเป็นคำถามที่แฟนมวยก็กำลังหาคำตอบคู่นี้ผมว่าเพชรนพเดชไม่ได้เป็นรองขนาดนั้นนะครับส่วนเป๊กก็ไม่ได้เป็นต่อขนาดนั้นถ้ามวยที่แพ้น็อกแล้วมาชกไฟต่อต่อมานี่ความมั่นใจหรือว่าสภาพร่างกายเนี่ยมันก็จะโดดต่ำลงมานะครับไม่เหมือนกับมวยที่ชนะชนะชนะมาเรื่อยๆนะครับความมั่นใจในเกมการชกนะครับความหวาดพะวงเนี่ยมันก็จะมันจะน้อยกว่า เพชรนพเดชเนี่ยมีโอกาสที่เป็นนักมวยที่อนาคตไกลได้เลยนะครับ เป็นมวยที่สูงยาวอาวุธนี่ค่อนข้างคมนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ในปีนี้นี่เป็นดาวรุ่งคนหนึ่งของสายเกียรติเพชรเลยนะครับที่น่าจับตามองถ้าว่าชนะเป๊กไปได้นี่มีโอกาสนะครับ อย่างทีมงานของเขาก็อยากให้ไปเจอกับเพชรบ้านไร่นะครับอ่าก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป ในอนาคตนะครับอาจเป็นมวยเก่งได้แต่ต้องผ่านไฟ นี้ให้ได้ก่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าถามว่าใครโอกาสชนะมากกว่าผมว่าเพชรนพเดชไม่หมูนะครับส่วนเป๊กก็ชนะได้เช่นกันครับ